Hello, student. Today we will study English with Teacher Deem. สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นม หนึ่ง ค่ะ ขอให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือนะคะ Student Book ขึ้นมา วันนี้เราจะเริ่มเรียนกันที่ Unit ทู ค่ะ Unit ทู Back to School กลับมาสู่โรงเรียนของเรากันค่ะ แต่ตอนนี้โควิดเรายังไม่ได้กลับนะคะ เราจะไปเรียนแบบฝึกหัดจากในหนังสือ Student Book ในหน้าที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนเลยค่ะ มาตรฐานและตัวชี้วัด Content Standard and Grade Level Indicators ก็คือตัวชี้วัดแรกนะคะ ต้องการให้นักเรียนเลือกแล้วก็ระบุประโยคและข้อความให้สัมพันธ์กับสื่อที่ไม่ใช่ความเรียงนะคะ ที่นักเรียนได้อ่านหรือได้ฟัง ทีนี้ non-text information หรือสื่อที่ไม่ใช่ความเรียงก็คือสื่อที่มันเป็นรูปภาพบ้างกราฟบ้างสัญลักษณ์บ้าง ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์เข้ากับมันให้ได้นะคะ ตัวชี้วัดที่สองนะคะ ที่จะให้นักเรียนรู้ก็คือนักเรียนจะต้องพูดแล้วก็เขียนเขียนนะคะ สิ่งที่ได้จากใจความสำคัญหรือสรุปสาระแก่นของมันนะคะ หรือธีมนะคะที่ได้จากการวิเคราะห์เรื่องเหตุการณ์ที่อยู่ในความสนใจของสังคมที่นักเรียนได้ฟังนะคะ หรือได้อ่าน เอาละค่ะ เราไปดูที่ในหนังสือ Student Book วันนี้นะคะ ถ้านักเรียนเพิ่งเปิดคลิปนี้นักเรียนก็ดูกันว่า คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังดินสอ ดินสอก็ได้หรือปากกาน้ำเงินก็ได้นะคะ เพื่อที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้ในการตอบคำถามเหมือนเดิมค่ะ จะใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้ได้หมด แต่ถ้าเป็นดินสอขอแนะนำนะคะ มันก็สามารถจะลบง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่เวลานักเรียนลบได้นะคะ นักเรียนไปลบที่หลัง หลังจากครูตรวจไปแล้วครูก็ยังยึดคะแนนที่นักเรียนถ่ายส่งมาอยู่ดี ฉะนั้นเวลาถ่ายส่งอะไรมาขอให้นักเรียนตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็การเขียนคำแปลตามโจทย์หรือตามหัวข้อประโยคต่างๆ ตามครูดีมนะคะ ที่เป็นตัวพิมพ์สีแดงตามนั้นน่ะ ขอให้นักเรียนเขียนเป็นด้วยปากกาแดงเหมือนกันค่ะนะคะ เขียนไปตรงบริเวณคำศัพท์ประโยคนั้น หรือไม่ก็ นะคะคำแปลของประโยคนั้นก็ได้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมทุกครั้งเวลาหลังทำงานเสร็จแล้ววันนี้มีสองหน้า ทั้งสองหน้าให้เขียนชื่อนามสกุลเลขที่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษใส่ลงไปในหน้าหนังสือเรียนของนักเรียนด้วย นักเรียนควรยึดว่าจะเป็นบริเวณเขียนบริเวณบนกระดาษของหน้า หรือท้ายด้านท้ายล่างสุดของหน้า ให้ยึดแค่นี้อย่ามาเขียนตรงกลางหรือตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นสเปะสปะ ให้บนหรือท้ายเท่านั้นนะคะ ชื่อนามสกุลเลขที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งสองหน้าเลยค่ะ หลังจากเสร็จแบบฝึกหัดทั้งสองหน้าแล้วเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูดีมมาในอัลบั้ม รูปที่ส่งมานั้นก็ต้องพิมพ์ชื่ออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ทุกอย่างทุกมวล ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการป้องกันลิขสิทธิ์ในการที่เพื่อนคัดลอกเอางานของเธอนำมาส่งครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูเลยให้เขียนชื่อซ้ำทั้งในหนังสือสมุดงานนั้นด้วย แล้วก็ในรูปถ่ายด้วย เอาละค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันที่ ข้อ หนึ่ง ใหญ่นะคะ ข้อ หนึ่ง ใหญ่ page ยี่สิบ ในหน้าที่ ยี่สิบ เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่อง vocabulary คำศัพท์ของบทเรียน Unit สอง หน่วยที่ สอง นี้กันก่อน vocabulary นี้นะคะคำศัพท์นี้เขาในหน้านี้เขาให้นักเรียน match the words with the picture ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์ทางด้านซ้ายมือในช่องสีฟ้าเข้าคู่กับรูปภาพ แต่ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนควรจะไปรู้คำอ่าน ออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำก่อนให้ถูกต้อง เพื่อที่จะได้รู้ความหมายด้วยแล้วก็นำไปใส่ A B C D E F G H I อะไรเนี่ย เอาไปใส่ตรงรูปภาพนะคะ ให้ถูกต้องข้อ A backpack นักเรียนสามารถพูดตามครูดีมได้เลยนะคะ backpack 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 คือกระเป๋าเป้ค่ะ ข้อ B pencils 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 คือดินสอค่ะ ข้อ C paper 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 คือกระดาษค่ะ ข้อ D folder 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 คือช่องนะคะ หรือรูหรือสิ่งที่ให้ใส่สิ่งของได้เป็นบล็อกๆนะคะ เป็นเอ่อส่วนๆนะคะ คือ folder ข้อ E ruler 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 คือไม้บรรทัดค่ะ ข้อ F pen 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 คือปากกาค่ะ ข้อ G eraser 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 คือยางลบค่ะ ข้อ H notebook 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 นะคะ ใช้เรียกเหมือนกับที่นักเรียนน่ะ มีกันอยู่ที่บ้านไม่คอมพิวเตอร์ก็โน้ตบุ๊กนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกกันว่าแล็ปท็อปนะคะ หรือโน้ตบุ๊กตัวนี้ในบริบทนี้เขาใช้แปลว่าสมุดงานค่ะ ข้อ I scissors scissors ข้อ J pencil case pencil case นะคะ กล่องดินสอค่ะ ขอให้นักเรียนเขียนคำอ่านเหล่านี้พร้อมคำแปลโจทย์ลงไปด้วยปากกาแดงนะคะ ไม่เขียนต่อให้ทำเสร็จมา ครูก็ไม่ให้คะแนนค่ะ ครูถือว่าทำงานของครูไม่สมบูรณ์ค่ะเด็กๆ นี่ครูให้ตัวอย่างไปเลยนะคะ backpack ข้อ A เอามาใส่ที่ภาพกระเป๋าเป้ค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อ สอง ใหญ่กัน ข้อ สอง ใหญ่ ข้อ สอง ถึงข้อ สาม ใหญ่ในเพจยี่สิบ นะคะ ข้อ สอง เขาบอกว่าให้นักเรียน look at the items circles the ones you have ให้นักเรียนวงกลมรายการที่นักเรียนมี วงกลมตรงไหน วงกลมรายการที่นักเรียนมีที่ข้อหนึ่งใหญ่ด้านบน แบบฝึกหัดของนักเรียนเมื่อกี้เนี้ย นักเรียนมีกระเป๋าเป้ไหม มีดินสอไหม มียางลบไหม มีบรรทัดไหม ให้ไปวงกลม ไม่ต้องวงกลมภาพก็ได้ วงกลมเมื่อนักเรียนเอาคำศัพท์ไปใส่แล้วที่ข้อ A ก็วงกลม A อย่างเงี้ย เมื่อกี้ครูเอาข้อ A backpack ไปใส่ที่ภาพกระเป๋าเป้ใช่ไหมนักเรียนก็ไปวง A ว่านักเรียนก็มีกระเป๋าเป้เช่นกันอย่างนี้นะคะ นี่คือแบบฝึกของข้อที่ สอง ส่วนข้อที่ สามเขาให้นักเรียน fill in the blanks ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ค่ะ นักเรียนจะเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ได้อย่างไร นักเรียนสามารถไปเอาคำศัพท์ด้านบนเมื่อกี้เนี้ย vocabulary ของข้อหนึ่งใหญ่มาใส่ลงไปในตรงนี้ได้ อย่างเช่น number one use dot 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 to hold small school supplies เขาบอกว่าใช้อะไรใส่อุปกรณ์การเรียนขนาดเล็ก อุปกรณ์การเรียนดินสอไม้บรรทัดยางดินสอยางลบนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้อะไรใส่อุปกรณ์เหล่านี้ เอาคำศัพท์นั้นมาใส่นะคะ ข้อที่สอง อะไร is a bag or for student อะไรที่เป็นกระเป๋าสำหรับนักเรียน เขาเรียกว่าอะไร number three ข้อที่สาม you can see how long something is with คุณสามารถดูบางสิ่งบางอย่างได้บนสิ่งเนี้ย จะนานยาวนานแค่ไหนมันก็ยังปรากฏอยู่บนสิ่งเนี้ย ใช้ดูได้ตลอดเลย อันนั้นคืออะไรนะคะ number four ข้อที่สี่ you can cut things with คุณสามารถตัดบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยอะไรใส่คำศัพท์ลงมา อย่างเช่นข้อที่หนึ่งครูยกตัวอย่างมาเลยว่า มันจะเป็นกล่องดินสอที่นำมาใส่ในอุปกรณ์การเอาอุปกรณ์การเรียนขนาดเล็กมาใส่ที่มันได้ ก็คือ pencil pencil case นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูที่ข้อ สี่ ใหญ่ page ยี่สิบ ในหน้าที่ ยี่สิบ pre-reading ก่อนที่นักเรียนจะอ่านคำศัพท์ หมายความว่านักเรียนต้องเขียนคำศัพท์นะคะ ที่ตรงกับรูปภาพแต่ละรูปภาพที่เขาโยงเส้นไปที่กล่องข้อความว่ารูปนั้นคืออะไร รูปนี้คืออะไร รูปนี้คืออะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษของมันลงไป ดูคำศัพท์ได้จากข้อหนึ่งใหญ่ด้านบนนะคะ แล้ว fill in the blanks แล้วก็เติมลงไปในช่องว่าง อย่างครูดีมก็เติมมาแล้ว รูปแรกเป็นรูปไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ครูใส่คำว่า ruler อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาข้อที่ ห้า ใหญ่ page ยี่สิบเอ็ด หน้านี้แหละค่ะ ที่เดี๋ยวเราจะไปฟัง track ทู dash ศูนย์ หนึ่ง สองขีดศูนย์หนึ่ง กัน ให้นักเรียน read the email ให้อ่านอีเมลนะคะสองขีดศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ มันคือรายการการจัดหาต่างๆนะคะ มันคือรายการการจัดหาต่างๆ มันเป็น attention parents attention ก็คือการให้ความสนใจของผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองให้ความสนใจในเรื่อง school supplies ในเรื่องการจัดหาอุปกรณ์การเรียนของโรงเรียนนะคะเอาละค่ะ ในหน้านี้มันดูยาก เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูทีละบรรทัด ก่อนที่นักเรียนจะไปฟัง track มาดูประโยคแต่ละประโยคกับครูก่อน บรรทัดแรกนะคะของหน้าอีเมลเมื่อกี้นี้มันจะเป็นคำว่า to parents list third grade นะคะ ถึง to ก็คือถึงนะคะ parent list third grade แปลว่า parent list the third grade นะคะ แปลว่าถึงรายชื่อผู้ปกครองป สาม นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปฟัง track มาดูคำแปลแต่ละประโยคก่อน แล้วคำแปลแต่ละประโยคก็ให้นักเรียนเขียนด้วยปากกาแดงตามตัวพิมพ์สีแดงลงไปให้ครูด้วย ถ้าบรรทัดไหนมันเล็กจัดก็พยายามเขียนให้ตัวเล็กลง หรือไม่ก็ไปเขียนตรงพื้นที่ว่าง บริเวณหน้าคำศัพท์แบบฝึกหัดหน้านั้น แล้วก็ใช้โยงเส้นเอาค่ะ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสแต่เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะงานของครูจะให้คะแนนมากหรือคะแนนน้อยอยู่ที่ลายมือและความสะอาดด้วยค่ะ ต่อมาบรรทัดที่สอง from B From b s b smith at r r e s dot edu นะคะ ก็คือ from แปลว่าจาก จากชื่ออีเมลของคุณสมิธนั่นเอง b b smith at r r e s dot edu นี้นะคะ Dear parents แด่ท่านผู้ปกครอง I'm the teacher of your child's third grade class เขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคุณครู ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ของลูกคุณนะคะอ่า School is about to start โรงเรียนเนี่ยกำลังจะเปิดแล้ว Your child need the right supply ลูกของคุณเนี่ยต้องการอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ Please go shopping and this thing กรุณาไปหาซื้อของและสิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ดูสิ่งแรกค่ะ Please get your child a pen and pencil นะคะเขาบอกว่าให้กรุณาไปหาปากกากรุณาให้ปากกาหาปากกามานะคะ แล้วก็ดินสอ Your child will write a lot ลูกของคุณเนี่ยต้องการเขียนเยอะมาก จะต้องมาใช้เขียนเยอะมาก So your child ดังนั้นลูกของคุณ needs one pen and three pencils ลูกของคุณจะต้องการปากกาหนึ่งด้าม แล้วก็ดินสอสามแท่งนะคะเขาแจ้งมา Please get five notebook for your child เขาบอกว่าการุณารับการุณาให้สมุดนะคะ หรือรับสมุดให้ลูกเนี่ยนะคะสะห้าเล่มนะคะ Your child needs a notebook for each subject ลูกของคุณต้องการสมุดเพื่อไปบันทึกแต่ละวิชานะคะ ต่อมา please get four folders for your child อาจจะต้องมีสี่โฟลเดอร์สี่ช่องใส่ของนะคะ ให้กับลูกของคุณ Your child needs folder นะคะ Your child needs folder to keep their handouts นะคะ บอกว่าลูกของคุณต้องการโฟลเดอร์เพื่อเก็บเอกสารประกอบคำบรรยายต่างๆ ที่คุณครูแจกให้นะคะ เหมือนเป็นแฟ้มนั่นเองที่มี สี่ ช่องนะคะ เอาละค่ะ ต่อมา Please get a big bag or backpack ก็บอกว่ากรุณาซื้อกระเป๋าใบใหญ่หรือเป้ด้วย Your child needs bag นะคะ needs a bag ลูกของคุณเนี่ยต้องการกระเป๋านะคะ or backpack to carry their supplies หรือกระเป๋าเป้ เพื่อให้ลูกของคุณสามารถพกพาสิ่งของต่างๆได้นะคะ Please send this thing with your child on the first day เขาบอกว่าโปรดส่งสิ่งนี้นะคะ ให้ลูกของคุณด้วยนะคะ ในวันเปิดเรียนวันแรกนะคะ แล้วก็ of school ในวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนก็คือ next Tuesday ในวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียนก็คือในวันอังคารหน้านั่นเองค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ นี่คือในอีเมลนะคะบาบาร่าสมิธก็คือจากคุณบาบาร่าสมิธนั่นเอง ซึ่งคุณบาบาร่าสมิธเขาเป็น teacher เป็นคุณครูนั่นเองนะคะ ต่อมา send ตัวนี้แปลว่าส่งค่ะ ทีนี้เราไปฟัง track หนึ่งขีดสองขีดศูนย์หนึ่งกันค่ะ ว่าสองขีดศูนย์หนึ่งเขาพูดเรื่องอะไรบ้าง
Unit two, Track two dash one.
Supply list. Dear parents, I'm the teacher of your child's third grade class. School is about to start. Your child needs the right supplies. Please go shopping and get these things. Please get your child a pen and pencils. Your child will write a lot. So, your child needs one pen and three pencils. Please get five notebooks for your child. Your child needs a notebook for each subject. Please get four folders for your child. Your child needs folders to keep their handouts. Please get a big bag or backpack. Your child needs a bag or backpack to carry their supplies. Please send these things with your child on the first day of school, next Tuesday. Thank you, Barbara Smith.
ทางที่ดีนะคะ นักเรียนควรเปิดฟังแล้วก็หยุด เปิดฟังแล้วก็หยุดเพื่ออะไร ครูอยากให้นักเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษบ้างทำเสียงเหมือนฝรั่งเขานะคะ นักเรียนจะได้ออกเสียงคล่อง เพราะตอนครูดีมเป็นเด็กๆเอง คุณครูดีมก็ทำแบบเนี้ย ชอบอะไรทำนองนี้ก็จะทำนะคะ อ่า เด็กในหน้าถัดมา หน้าข้อ ยี่สิบเอ็ดหน้า ยี่สิบเอ็ด ข้อ หก ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ comprehension ให้นักเรียนทำความเข้าใจกับบทจดหมายเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ได้ฟังไปด้วยแล้วครูก็ได้แปลไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน circle true ถูก or false หรือผิดนะคะ ให้นักเรียนวงกลมว่ามันถูกหรือผิดนะคะ วงกลมไป number one Barbara Smith is a teacher Barbara Smith เขาเป็นคุณครูใช่ไหม true or false วงมาเลย ถูกหรือผิดวงมาเลยนะคะ number two all students need three pens เด็กนักเรียนทุกคนต้องใช้ปากกาสามด้ามใช่ไหม ปากกาสามด้ามหรือดินสอสามด้าม ฟังดีๆนะ true or false ถูกหรือผิดวงมาเลย number three student needs a notebook for each subject เด็กนักเรียนทุกคนจำเป็นต้องมีสมุดบันทึกสำหรับแต่ละวิชาใช่ไหม true or false number four the first day of school is next Tuesday นะคะ วันแรกของของวันเปิดเรียนนั่นก็คือวันอังคารหน้าถูกหรือผิด นักเรียนก็ลองดูสำหรับวันนี้ก็แบบฝึกหัดครบแล้ว อยากให้นักเรียนไปฟัง track เมื่อกี้ซ้ำแล้วก็พยายามฝึกพูดตามสำเนียงจะได้เหมือนฝรั่ง คล้ายๆกับครูดีมเพราะตอนเล็กๆครูดีมก็ชอบเล่นฟังไปฟังมาบ่อยๆ วันนี้จะให้นักเรียนทำคะแนนเสริมด้วยตัวเองด้วยการไปคอมเมนต์ใต้คลิปของครูคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการเรียนกับครูดีมนะคะ จะได้ทันนะคะ แต่วันนี้จะมีคะแนนเสริมให้เด็กๆ วิธีการที่จะทำคะแนนเสริมคือหนูๆไปกดคอมเมนต์ไปคอมเมนต์คลิปครูดีมนะคะ คอมเมนต์อะไรยังไงวิธีการสมมุติ สมมุตินักเรียนชื่อโชคชัยเลขที่ สามสิบเก้า มหนึ่งทับหนึ่งนะคะ เราไม่เอานามสกุล เราไม่ต้องมาโชคชัยนรตันไม่ต้องนะคะ นรตันไม่ต้อง โชคชัยอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมีนามสกุล แต่ใส่ความคิดเห็นต่อท้ายหลังจากพิมพ์ข้อมูลของตัวเองเสร็จแล้วด้วย เช่น example ตัวอย่างนะคะ ก็ตามนี้เลยโชคชัย no คือ number สามสิบเก้า เลขที่ สามสิบเก้า นะคะ มหนึ่งทับหนึ่งแล้วก็เขียนความคิดเห็นโดยมีเครื่องหมายโคลอนจุดสองจุดเล็กๆ ตรงนั้น ต้องมีไหมต้องมีนักเรียนพิมพ์ตามครูแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนก็แค่ชื่อเลขที่ชั้น แล้วก็การแสดงความคิดเห็นของตัวเองที่ตัวสีแดง นอกนั้นพิมพ์เหมือนหมด แล้วอย่าลืมจุด full stop เวลาเขียนเสร็จด้วย เพราะจุด full stop เป็นสิ่งที่สำคัญเวลานักเรียนเขียนคอมเมนต์ให้กับครูดีม ถ้านักเรียนไม่ใส่จุด full stop มาแสดงว่านักเรียนยังไม่จบประโยคนะคะ ครูจะให้ประโยคละ สอง คะแนนสำหรับการคอมเมนต์หนึ่งคนมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้เพียงสิทธิ์เดียวเท่านั้น ไม่ใช่พอครูบอกว่าให้ สอง คะแนนนักเรียนก็คอมเมนต์มารัวๆเลย ครูแค่อยากให้นักเรียนรู้จักคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษในโลกโซเชียลได้ แค่อยากจะสอนให้นักเรียนใช้งานเป็นในด้านของภาษาผ่านกระบวนการทางภาษาในวิชาครูได้ก็เท่านั้นเอง ต่อมานักเรียนดูต่อ สมมุติว่านักเรียนชื่อนัทดนัยนัทบ้างเลขที่ สี่สิบเอ็ดมหนึ่งทับสองบ้าง นะคะ ไม่รู้เลขที่เท่าไหร่ครูสมมติเอาครูก็พิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษเลยดนัยนัท no forty-one มหนึ่ง one slash two แล้วก็ is happy นะคะดนัยนัทเขาเขียน is happy happy แปลว่ามันมีความสุข ส่วนเมื่อกี้โชคชัย โชคชัยเขาเขียน is excellent is excellent แปลว่าอุ้ยมันยอดเยี่ยมมากเลยคลิปเนี้ยอะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนแสดงความคิดเห็นมา คือตรงความคิดเห็นตัวสีดำที่คำว่า it's นะคะ นักเรียนควรเขียนทุกครั้ง เพราะมันแปลว่ามันเป็น มันคือ มันรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวสีแดงให้นักเรียนนำคำคุณศัพท์ที่นักเรียนเรียนกับครูไปแล้ว นักเรียนต้องรู้จักคำคุณศัพท์นะ สูงต่ำดำขาวสวยหล่ออ้วนน่าเกลียดนะคะ ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่นะคะ เกรียงไกรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะเขียนคำคุณศัพท์เหล่านี้ลงไปว่ารู้สึกอย่างไร เป็นอย่างไร สนุกสนานไหม หรือน่าเบื่อ หรือชอบ หรือมันดีนะคะ หรือบ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่มานะคะ อย่าลืมล่ะ นักเรียนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูดิมด้วย ครูดิมจะได้รู้ว่าหนูดูคลิปของครูจริงๆ ไม่ใช่ลงแค่แสดงความคิดเห็นอย่างเดียว แค่เพียงรอบนี้นักเรียนไม่ต้องแคปหน้าจอการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มานะคะ อยากจะติดตามครูดีม บางครั้งครูดีมอาจจะมีคลิปดีๆ มาโชว์ให้นักเรียนดูก็ได้นะ อาจจะเป็นคลิปเต้น คลิปร้องเพลง หรือคลิปอะไรก็ได้ที่สนุกสนานที่นักเรียนชอบ ก็สามารถเข้าดูช่องครูดีมได้เลยที่ทรธีรพรดนัยสิริชัยชน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้นักเรียน take care of yourself ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ Goodbye.